มาอีกแล้วครับพี่น้อง หน่วยลาดตระเวนครับ
อันนี้ 15 บล็อกปุ๊บ พอลมพัดปุ๊บ คราวนี้แหละ
เครื่องร่อนครับ
รู้เลยว่ามันจะโค้ง เพราะลมมันพัดเชือก
ลาดตระเวนตามแนวชายแดนครับ ไม่รู้นะ ผมคิดเอาเองครับ โอ้ ลำหนึ่งอยู่พุ้นครับ เขาน่าจะบินชมวิวเฉยๆ แล้วครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้น แดดจ้าเลยครับ ช่วงเช้าๆ เวลาประมาณ 7 โมงครับ มื้อนี้ไปขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ พู้นอยู่ไกลๆ พุ้น มื้อวานขึ้นอยู่ทางทิศตะวันออกครับ ขึ้นตรงดวงอาทิตย์เลยมื้อวาน บินเลาะชมวิวครับ วันหยุดเขาครับ วันศุกร์วันเสาร์ นักท่องเที่ยวก็มา บางมื้อก็มีทริป มีคาราวาน พวกวิบากครับ พวกออฟโรด ขี่รถเล่นครับ โอ้ ขึ้นมาเต็มเลยบัดนี้ บรรยากาศกำลังดีครับ แดดอุ่นๆ ร้อนๆ จักหน่อย นะครับ ไปตามชายแดนครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ
เป้บินตลอด
อย่าไปพาดพิงเดชานะ
เป้บินตลอด
มาแล้วครับ ไปรถ จะไปไส
นี่